สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกคนนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศและสวัสดีคนต่างชาตินะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ช่วง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าช่วงต้นๆเดือนแม่หมอยังไม่ได้มาตรวจเช็คดวงชะตาเนื่องจากว่าแม่หมอไม่สบายนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้แม่หมอก็จะไม่ได้ตรวจเป็นราศีนะคะแม่หมอจะตรวจเป็นดวงประจำวันทั้งเจ็ดวันว่าคนเกิดแต่ละวันเป็นอย่างไรในช่วงสองสัปดาห์ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านนี้เกิดอยู่ในวันนี้เป็นอย่างไร ทีนี้ในคลิปนี้วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ท่านที่เกิดในวันพุธไม่ว่าท่านจะเกิดในพศอะไรคศอะไรเดือนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอเพียงให้ท่านเกิดอยู่ในวันพุธนะคะ และเป็นการตรวจเช็คดูดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะ จะไม่เจาะดู ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ โอ โอเค เมื่อเข้าใจกันดีแล้วเรามาเริ่ม เริ่มต้นตรวจเช็คดวงชะตากัน เริ่มดวงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันพุธนะคะ โดยสภาพทั่วๆไปแล้วเนี่ย ดวงชะตาของท่านนี้ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงสองสัปดาห์เดือนมกรานี้ปีเสือนี้ท่านมีพลังมหาศาลอันยิ่งใหญ่โดยเฉพาะด้านแห่งความมีเมตตามหานิยม มีเสน่หา มีความสวยสดงดงามเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล มีเสน่หาตั้งแต่หัวจรดเท้า และผู้ชายก็เนื้อหอมมากเลย มีความหล่อเหลาเนื้อหอมมาก มีเมตตามหานิยม มีแต่ผู้คนอยากเข้าใกล้ชิด มี แต่ผู้คนอยากจะเข้ามารักมาชอบมาจีบอยากมาหาอยากมาตีสนิทอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือโดยสภาพทั่วไป และช่วงระหว่างเดือนมกรานี้ตัวของท่านที่เกิดวันพุธนี้ ดูสวยสดงดงามจริงๆนะคะ แล้วก็มีเสน่หาผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ดูดีมีเสน่หามี เนื้อหอมมากๆเลยนะคะ <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ สำหรับหน้าที่การงานท่านที่มีหน้าที่การงานทำอยู่ณเวลานี้นะ ท่านที่เกิดวันพุธ ดวงแห่งการงานของท่านดี หน้าที่การงานของท่านนี้ยังไปได้ดีโอเคดีนะคะไม่มีปัญหาไม่มีติดขัดขัดสนอะไรนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ไปได้ดีไปได้สวยนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ตาม ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาชีพอะไรก็ตามมันเหมือนโฉลกกับตัวท่านมากในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายแห่งเดือนมกรานี้ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงมีคนมากมายหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการในการงานของท่านนะคะการงานของท่านนี้จะไปได้ดีมากๆเลยนะคะ ยิ้มได้เลยนะคะการงาน การงานดีหรือใครที่ตกงานอยู่ไปหางานก็จะได้งานทำใครที่มีงานทำอยู่งานก็จะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งการเงินนะท่านที่เกิดวันพุธการเงินนี้ก็ถือว่ามันดีขึ้นนะคะ งานสร้างเงินให้กับท่านแล้วท่านก็ยังโชคดีในการเงินมาจากช่องทางอื่นๆอีกมากมายหลากหลายช่องทางด้วยแหละนะคะ ช่วงระหว่างสองสัปดาห์ในเดือนมกราสองสัปดาห์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ท่านไม่มีปัญหาแห่ง การเงินการทอง ในช่วงนี้มันจะมีโชคลาภทั้งโชคลาภการเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทาง แล้วก็ยังมีโชคลาภแห่งความรักเข้ามานะคะเพราะแม่หมอบอกว่าท่านนี้เนื้อหอมมากทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะจะมีคนมารักมาชอบมาจีบทั้งๆที่รู้ว่าเรามีคู่อยู่แล้วก็ยังเอาความรักมาให้ก็ยังมารักมาชอบเป็นเรื่องเป็นราวมา รักด้วยความจริงจังจริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูมาเจาะดูด้านแห่งความรักนะคะที่แม่หมอว่าดีมันดียังไง มาดูความรักมาดูสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนที่โสดที่ไม่เคยมีใครมารักมาชอบก่อนหน้านี้หรือว่ายังขึ้นคานอยู่บนคานทองอยู่ พอมาสู่ช่วงเดือนมกรานี้ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะเพราะช่วงนี้ตัวท่านนี่โอเคดูดีมีเสน่หามากมีเสน่หาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแหละนะคะดูสวยสดงดงามดังนั้นท่านมีเสน่หาก็จะมีผู้ชายมากมายหลาก หลายทั้งอาชีพเอ่อโทษทีทั้ง อายุมากอายุน้อยทั้งคนโสดและคนไม่โสด ก็ มานิยมชมชอบท่าน นำเอาความรักมาสู่ตัวท่านมาจีบมีแต่คนอยากจะมาจีบท่าน มารักมาชอบท่านมาจีบท่านด้วยความจริงจังและจริงใจและในช่วงระหว่างเดือนมกราช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายนี้ คนมากมายที่มาจีบตัวท่านนี้ หนึ่งในนั้นมันก็จะมีคนที่ว่ารักจริงหวังแต่งอยู่เหมือนกันก็คือจะได้เจอคู่แท้ คู่แท้คู่ชีวิตตัวจริงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงสองสัปดาห์นี้มันอาจมันเป็นการเริ่มต้นที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กันใหม่ยังต้องมาทำความรู้จักกันอยู่แต่ก็ได้เป็นการสดชื่นทั้งหัวใจ ทั้งหัวใจและร่างกายยังได้เป็นปลื้มมีความสุขด้วยนะคะ ก็ แต่ส่วนมากแล้วคนที่มาจีบท่านนี้ ส่วนมากแล้วมันมักจะเป็นคนที่มี ตำหนิมีคู่ครองมานะคะสำหรับคนโสดๆก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อยนะคะ ดังนั้นภายในสองสัปดาห์นี้ก็แค่ได้ทำความรู้จักกันยังไม่สามารถที่จะ ลงเอยบอกเป็นเอ่อบอกลงเอยเป็นคนรักกันได้มันเพิ่งทำความรู้จักกันแต่เป็นความรู้จักกันไปสู่สิ่งที่ดีมีความสุขทำให้เป็นปลื้มทำให้สดชื่นทำให้ มีความสดใส ทั้งร่างกายเลยและจิตใจด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ คนที่มีคู่ครองที่เป็นสถาบันครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงระหว่างสองสัปดาห์นี้ตัวท่านก็ มีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะเพราะว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นภรรยาไม่ว่าท่านจะเป็นสามี ดูในช่วงเดือนมกราคมสองสัปดาห์สุดท้ายนี้ ท่านนี้ดูดีมีเสน่หามากๆเลยนะคะ สวยสดงดงามภรรยาก็สวยสดงดงามสามีก็หล่อเหลามี เสน่หามากดังนั้น มันช่วงระหว่างสองสัปดาห์นี้ มันก็เหมือนมีกามเทพแผงสอนเข้ามา กามเทพแผงสอนเข้ามาสำหรับสู่คนโสดแล้วมันก็ยังแผงสอนเข้ามาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนจะมีคนมากมายเข้ามารักมาชอบท่านทั้งทั้งที่ เขาเหล่านั้นรู้ว่าท่านนี้ มีภรรยา มีสามีอยู่แล้วเขาก็ยังรักชอบท่านเขายังมาลุ่มหลงติดอกติดใจหลงไหลคลั่งไคล้ในเสน่หาของท่านนะคะ ช่วงนี้ ตัวท่านอยู่นิ่งๆมันก็เหมือนหวานเสน่ห์ไปทั่วเลยนะคะมันจะเป็นอย่างนั้น มันเป็นกามเทพเขาแผงสอนเข้ามา ดังนั้นในช่วงระหว่างนี้เมื่อท่านมีคู่อยู่แล้วความรักมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามทำให้มีความรักเข้ามามันก็ยิ่งทำให้เรานี้มีความสุขแล้วก็มีความสวยสดสดใสดีขึ้นนะคะมีความรักมันก็ทำให้เรานี้ได้แต่งเนื้อแต่งตัวทำให้ สวยงามดีแต่สิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังนั้นก็คือ เพราะว่าเรามีคู่แล้วหากมีความรักแล้วขอให้รักด้วยสมองนะคะรักด้วยสมองอย่าได้รักด้วยใจนะคะเพราะว่า ถ้าเรารักด้วยใจแล้วโอกาสที่มันจะ ใจเรานี่มันจะเอ็นเอ็นเอียงไปตามกระแสได้เมื่อมันเอ็นเอียงไปตามกระแสแล้ว ดังนั้น การมีสติมันก็ไม่ไม่มีมันก็หมดสติเพราะหมดสติมันก็ล่องลอยไปตามใจปรารถนาเมื่อเป็นเช่นนั้นปัญหาที่ตามมามันก็เลยเกิดเป็นการว่า มันจะมีรักแทรกเข้ามาที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นมือที่สามเข้ามา มันจะมีมือที่สามเข้ามากลายเป็นมือที่สามเข้ามาหรือบางคนก็อาจจะมีมือที่สามมาก่อนอยู่แล้วก็ได้นะคะอันนี้ตามพื้นฐานดวงนะแม่หมอไม่ได้ ว่าให้นะ และท่านที่ยังไม่มีมือที่สามมันก็จะมีมือที่สามเข้ามาดังนั้นถ้ามีเข้ามาขอให้รักด้วยสมอง ตัดมันทิ้งไปเลย <laughs> มือที่สามเนี่ยตัดมือที่สามทิ้งเอามือที่สี่ที่ห้าไปเลย <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็ขอให้รักด้วยสมองนะคนรักเป็นสิ่งที่ดีรักก็รักได้แต่ให้คิด คิดดีๆจะได้มีปัญหาในครอบครัวนะคะ เพราะว่าความรักมันก็ทำให้ทั้งเป็นสุขและเป็นทุกข์แหละเมื่อรักเข้ามาถ้าใจเราไปรักเขาเราก็เป็นทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกข์ทุกข์เพราะว่ารักรักได้แต่ว่าไปครอบครองเขาไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าคิดจะรักอย่างเดียวไม่ครอบครองมันก็เป็นสุขอยู่นะคะให้ ให้ให้ใช้สติในการพินิจพิจารณานะคะอย่างไรก็ตามดวงของท่านนี้หลีกหนีไม่พ้นแห่งความ รักจะต้องมีกามเทพเข้ามาแผงสอนมากมายเลยทั้งผู้หญิงเอ่อทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ ทั้งสามีและภรรยาหรือคนที่โสดมันมีเข้ามาแน่ๆนะคะในช่วง สองสัปดาห์สุดท้ายนี้เพราะเป็นช่วงที่ท่านนี้โอเคดูดีมีเสน่หามากๆเลยนะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดู ปัญหาในสองเดือนนี้มีไหม ปัญหาไม่มีเลยเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านนี้ ได้ดีมีความสุขนะสุขทั้งใจสุขทั้งกาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ หรือหรือบางท่านนะคะ ในพื้นฐานดวงว่า สมมติว่าท่านที่เป็นโสดหากแม้นว่าก่อนหน้านั้นนะหากท่านเคยมีคู่รักคนโสดที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ที่ยังรักใคร่กันมาเนิ่นนานหลายปีศึกษานิสัยใจคอกันได้ดีถ่องแท้ดีแล้ว พอมาสู่เดือนมกรานี้ ดวงชะตาของท่านมันก็ถึง จุดที่ว่าจะลงเอยได้นะคะสามารถที่จะลงเอยแต่งงานมั่นหมายได้ นะคะสามารถที่จะลงเอยแต่งงานมั่นหมายหมายได้โดยที่ ไม่มีปัญหาติดขัดอุปสรรคอันใดเลยนะคะ หรือหากแม้นว่าท่านที่แต่งงานใหม่ๆแล้วต้องการแต่งงานใหม่ๆอยากจะมีท้องอยากจะมีลูกอยากจะเกิดการตั้งครรภ์ ถ้าหากสมมติว่าแต่งงานมาแล้วอาจจะยังไม่เกิดการตั้งครรภ์สักที พอมาสู่เดือนมกราเนี่ยช่วง สองสัปดาห์ สัปดาห์หลังแห่งเดือนมกรานี้ ท่านจะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะคะ จะมีการเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะคะ ก็ถือได้ว่าช่วงเดือนนี้ดีทุกอย่างเลยนะ ดีทุกเรื่องทั้งการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ดี ดีไปหมดทุกอย่างเลยพืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ดี เป็นช่วงจังหวะดวงที่ท่านบุญหนุนนำเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังมากๆเลย บุญกุศลหนุนนำให้ท่านมีความสุขทั้งใจและกาย จะทุกข์หน่อยก็ในเรื่องคนที่มีครอบครัวเท่านั้นแหละที่มีรักมาแทรก แต่ถ้ารักเป็นมันก็เป็นสุข รักไม่เป็นมันก็จะเป็นทุกข์นะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุก ท่านที่เกิดวันพุธนี้ จงโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขและเมื่อทุกท่านโชคดีแล้ว มีความสุขดีแล้วอย่าลืม ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ หากท่าน อยากจะดูดวงชะตากับแม่หมอก็โทรมาก่อนนะคะ เราดูกันที่บ้านก็ได้ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โทรมาติดต่อสอบถามก่อนนะคะ และแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นคนไทยทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้ท่านนี้ จงโชคดีและช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเถอะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วแม่หมอไม่ค่อยได้ดูดวงประจำวันเกิดเลย แม่หมอจะได้แม่หมอจะดูแต่เฉพาะที่เป็นราศีสิบสองราศีนะคะ แต่ ช่วงปีใหม่ปีนี้ ช่วงเดือนนี้แหละแม่หมอจะได้ดูดวงเป็นแบบ ประจำวันตั้งทั้งเจ็ดวันเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทั้งคนไทยและคน ต่างประเทศ ขอขอบคุณมากๆนะคะ Thank you so much. Thank you so much. Okay.